เจ้านี่แล้วเท่าไรพญาพันธ์
โอ้ย บ่ได้ไปซื้อ
ของไผละห้อยน้อยตัวนี้
อันนี้ลงทุนหลาย
ห้อยน้อยของไผละนี่
เขาเจ้าขายไป
แล้ว แล้ว หลายปานใดบุนี่
ขาย 39
39
49 49
49 โอ้ ผมว่าอยู่ 39 ก็สิได้หน่อยแต่
เขาขาย 49,000
ครับ ให้ไทยหรือให้เวียด
ให้ไทย ของคำบ่ซื้อ
ฮะ ห้างทางขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
49,000
คิดว่ามันยังใช้งานได้บ่
ได้ งัวยังหนุ่ม
ครับ
แม่น
ฮะ
ตัวจังซี่ลึงมันบ่เหลือ
องศาดี
มันสิ
แม่น ครับ
ถ้าบอกจอบสะอาดเรื่องใต้นี่ โอ้ย บ่แม่น
เขาคือเอาออกบุนี่ ฮะ เขาคือเอาออก
เบื่อไอ้คนก็ได้เอาก็คักแล้ว
ฮะ
แต่ละคนก็จำเป็นเรื่องเงินเรื่องหยังแน่นี่แหละ
ครับ บางเทื่อก็หลายตัวว่าติ ครับ ฮะ
งามดีเนาะ หูก็พอดีงามเนาะ
งาม สีก็งาม เนื้อโตสมบูรณ์ บ่แม่นเอาอาหารกระสอบให้กินหรอบ่นี่
กระสอบนี่
ครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วไหม เนื้อตัวเต็ม ปกติถ้างัวพ่อพันธุ์มันเซิงดูๆ มันสิบ่เต็มปานนี้เนาะ บ่เต็มบ่เหลื่อมปานนี้ อันนี้น่าจะให้กินยืนคอก กินอาหารกระสอบมาพักหนึ่งแล้วพี่น้อง เนื้อตัวเหลื่อมครับเต็ม 49,000 ว่าซั่น นอก นอกคักครับ นอกตั้งดี
จะออกมา
นอกตั้งดีพี่น้อง
49,000
สูงสิประมาณ 160 นี่แหละพี่น้องตัวนี้ เนื้อตัวดีครับ อ้วน ไปขุนต่อ หรือว่าไปสมอีกก็ได้ครับ พ่อนี่ อายุสิยัง คือสิบ่เกิน 4 ปีดอกเนาะ ครับ 3-4 ปีนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเขา อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาแล้วบ่ปะ
ฮะ
มาแล้วบ่
บ่หมานนี่ครับ ขาดตัวมื้อนี่
เนี่ย ขาดอีกแล้ว
ขาดครับ ขาดมัน
หมาน
ขาดมันได้หน่อยนะ
ตัวนี้บ่
บ่ครับ เอาส่งเขียงอัน ดอนเขียงอันส่งขอนแก่น
ให้น้าห่างทางขอนแก่น
ครับ
ครับ ช่วงนี้งัวผู้ใหญ่ออกดีครับ ได้ยินว่าหมาน โชคหมานขนาด เอามาจากตัว เอามาจากตัวมื้อนี้สอง
เอารอๆเลยค่ะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
เบิด
ให้ขอนแก่นค่ะ
ฟ้อนเมือ
ฟ้อนเมือเฮา
ครับ เสร็จห่างขอนแก่น
เกือบใจขาดค่ะ
ครับ พอได้ค่าขนมให้ลูกให้
แม่นค่ะ พอให้ค่าไปโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
สองตัวนี่ได้ยินว่า 50,000 กว่า
แม่น
ครับ
เขาเจ้าให้ตอนแรกใจหาย
30,000 กว่า เขาเจ้าให้เท่าไหร่ที่แรก
ตอนแรกให้ 30,000
ครับ
เจ้าของซื้อมาหลายแฮง
ครับ
ตัวนี้ก็ใจหายเลยให้ 13,000
ครับ
มานี่ โอ้ย เสียแกนให้
คิดว่าสิ
จ้ะ
คิดว่าสิหลุบ
คิดว่าสิหลุบ บ่หลุบ
ครับ
บ่หลุบบ่
บ่หลุบ แต่ว่าหลุบไอ้เติมน้ำมันให้ แล้วก็เฮาเอาบ่หลายนะแม่ พอให้ลูกไปโรงเรียน
อาศัยว่าขายดูๆเอา ขายง่ายๆเอาครับ
เอามื้อต่อมื้อ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ไปเอาอีก คันบ่ขาย คันสิกลับไปเลี้ยงกลับมาผัดสิราคาเก่าน่ะแม่ คิดแต่ว่าคันขุนมันสิได้หลายกว่านี้อยู่ เห็นตัวนั้น
ครับ เห็นอยู่ครับ ตัวคือสิแม่นกินอาหารกระสอบแล้วเนาะ ตัวนั้นมันเต็มแล้ว
คิดว่า
ครับ
อันนี้หันธรรมชาติแฮง
เออ เอามาเดิม
เอามาจากตีนภูสิงห์เลย
ๆ ครับ 35,500 ว่าตินี่ ครับ ตัวใหญ่พี่น้อง ถือว่าได้ถืกอยู่ในสายตาของผมเด้พี่น้อง เพราะว่า
40,000 กว่าพุ้นเด้ เขาเจ้าให้ 33
ครับ เพราะว่ามันได้หลายหน้าครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับตัวนี้พี่น้อง
แม่นๆ เขาเจ้าก็เห็น เขาเจ้าก็เฮ็ดพ่อพันธุ์นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าถืก เสาก่อนเขาเจ้าซื้อ 40,000 ส่ำนี้
ครับ เอา หมานๆครับผม
ค่ะ
ครับ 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 โชคหมานครับผม ห้อยสุบรรณครับพี่น้อง สองคู่ครับ มีเงิน 50,000 กว่า อ่ะ ไปแล้วครับ ทางขอนแก่นเอาดีครับ งัวผู้ช่วงนี้พี่น้อง โอ้ย งัวงามตัวนี้พี่น้อง เสือกฮัดขาครับ มีห้อยเสือกบาดขา
นี่งัวน้อยหามันหาอ้วน
ตัวทั้งหลังนะบ่ 5,500
ตัวทั้งหลังเขาเจ้า
โอ้โห โอ้ คือคักแต่สองสาวกันหาสาลีนี่พี่น้อง ว่ามันโตทั้งหลังกัน 5,500
5,500 ครับ
แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
ครับ นี่ผู้งบบ่หลายนี่ มาจัดไปเลี้ยงนางน้อย 5,500 ต่อได้บ่ตัวนี้
ต่อได้ก็ได้
จักหน่อย เอาเบอร์โทรไว้นะ 085
643
643
5887
ห้อยบนวาลิศ ไปไป
ไปอยู่มาอยู่นี่ล่ะ
ไปไป เอาเบิ่งแม่ลูกครับ สายดำครับ แองกัสเนาะ แองกัสพี่น้อง ลูกตัวแม่ตัวนี้ โอ้ ตันๆ นี่นึกว่ามันตัวผู้พี่น้อง ตัวเมียครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย ผู้ใดมักสายดำครับ มักแองกัส บ่พลาดครับ โคมนี่เป็นตาเลี้ยง แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 130 ครับ เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
26,000 ครับผม
26,000 ราคาฮ้องเนาะ
ครับผม
แม่เป็นจั่งใดครับ ท้องว่างหรือจั่งใด
ก็ตีท้องว่างไว้ก่อนครับผม
อ่ะ คุยกันท้องว่างเนาะ นี่พี่น้อง ประมาณลูกสองหรือลูกสามนี่แหละ ลูกสองเนาะครับเนาะ ลูกตัวแม่เพิ่นนั่น โอ้ 26,000 ต่อได้
ครับ ได้ครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
0933
0933
798
798
633
633 ห้อย นพร ห้อยนพรเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณครับห้อย ครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง ทรงลูกแม่นี่ สุดยอดครับ มันตั้น อ้วนตั้นเลยพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดหาแองกัสอยู่พี่น้อง ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มัน
ได้แต่ค่าน้ำมัน
ดีแล้ว ดีแล้ว ค่าน้ำมัน 2,000 <laughs> ห้อยยงครับ ทักทายเพิ่นจักหน่อย ไปแล้ว เซ็ตเวียดแล้วพี่น้องเนี่ย หูเหลือง นี่ผู้หมานนี่ ฟ้อนไปแล้วนี่ เซ็ตเวียดบ่ป๋า โอ้ แบบนี้เพิ่นก็เอาอยู่ แม่นอ้วนปานใด บ่อ้วนปานใดเด้พี่น้อง 12,800 ห้วย แม่นบ่ป๋า คือสิถืกแท้ <laughs> มาเบิ่งเอาว่าซั่น ยกป้ายเพราะว่า โอ้ ตัวบักใหญ่ห้วย โอ้ย บ่อยากเชื่อเว้ย เว้าแล้วก็ได้ <laughs> อ่ะ มื้อนี้วันอังคารครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันอังคารกับวันเสาร์ครับ สองมื้อต่อสัปดาห์พี่น้อง พบพ้อกันได้ครับ เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจนะพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้อง บรรยากาศวันอังคารนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง อาจจะบ่คึกคักส่ำวันเสาร์ครับ แต่ว่าก็สูสีครับ ถือว่างัวหลายกว่าอีกหลายๆ สนามครับพี่น้อง สนามอื่นนี่งัวเขาอาจจะบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าสนามนี่นี่บ่เคยขาดครับงัว ในส่วนของควายผมบ่ทันเลาะขึ้นไปครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสายๆ เดี๋ยวเลาะขึ้นไปเบิ่งควายจักหน่อยครับ โอ้ งัวงามตัวนี้พี่น้อง ของห้อยใดบุนี่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง อันนี้ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
แม่ลูกนี่เนาะ 21
ของผู้ใดป๋า
ของป๋านี่แหละ
ของเจ้าเนาะ
เออ 21
แม่หัวโล้น
หัวโล้น
ลูกตัวแม่
แม่น
ครับ
ตัวแม่ 21
สูงดีพี่น้อง
สูงดี
สิ 145 พุ้นละความสูง หลังดีครับ ลูกตัวแม่นี่
ประทับดี
หลังเป็นฮ่องเลยพี่น้องนี่ หลังเป็นร่องเลยนี่ ลูกตัวเมีย เปิด
21 นี่ให้กำว่าพ่อขายก็สิขายนี่
เปิด 21
เออ
ต่อได้ปะ
ต่อได้
ครับ
บ่ขายได้ โอ้ ลูกนี่บ่ทันได้อันนั้นดอก สิขายเบิดชุดนี่ละ ย่านแม่มันให้
มันสิอัน ฆ่าแม่มันปล่อยลูก
แม่น เห็นไปโลกกูคว่ำมันจังซี่แหละ เห็นไปนำกัน
ครับ
ให้มีหม่องเรียก
ตัวนั้นบ่แม่นบ่ป๋า
บ่ ตัวเดียวนี่ ตัวนั้นเขาฮ้อง 26
งัวงาม 26 ตัวนั้น ตัวนี้ 21 ได้แม่ลูก
ได้แม่ลูก
เอาเบอร์โทรไปนะป๋า
ศูนย์หยังก็ยายบอกแล้ว นั่นละ
092
092
934
934
4276
4276
จ้า
ป๋าหยังครับ ป๋าหยังฮะ ป๋าหยัง
ป๋าตุ๋ยเนี่ย
ป๋าตุ๋ย
เออ ป๋าตุ๋ย
ทั้ง
ทั้งกุมภาวา
กุมภาวาอุดร ครับผม
นั่นละ
ได้มาโคมเดียวเนาะครับเนาะ มื้อนี้
โคมเดียวนี่ละ
ครับ
เด็ดๆ นี่
ครับ เอาฝากพี่น้องครับ ผู้ใด
ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดก็มา
ครับ ไปหางัวเลี้ยงก็มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง ลูกโตแม่ครับ สาวน้อยๆ ครับพี่น้อง เปิดมา เอาฝากพี่น้องครับ งัวงามครับนี่ เป็นจังได
ครับ
ทีมงานอันเน้นขายบ่เน้นกำไร
โอ้ย ม่วนครับ เด็ดคือเก่า
หมานอยู่บ่มื้อนี้
บ่ครับ บ่ ขายซื่อ
ขายซื่อ
ๆ มันเน้นกำไรนั่นล่ะครับ เน้นได้ขายหลาย
เอาหน่อยเอา อู้ ช่วงนี้งัวผู้คือออกหลายแท้
เอามาสามเถิกคนนี้
สามเถิกแม่น
แล้วเบิด
นี่นี่ครับ
โอ้ ยังเด้นี่ ตัวนี้ก็แม่นอยู่บ่นี่ ตัวนี้ เท่าไหร่ล่ะนี่
คู่กันนะครับ
กับตัวพุ่นบ่
ตัวนี้ก็บักหัวโล้น
ครับ บักไส้เมา
โอ้ อยู่นี่ เท่าไหร่ 70,000 กว่า ถืกตัวละสามกว่า ครับ ถืกอยู่ดิ ตัวว่ามันสร้างน้อย
เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งนี่ให้ดีงัด
น่าจะยังใช้งานได้อยู่ดีเนาะ เดี๋ยวเบิ่งครับ โอ้ ตัวนี้มันออกทรงงัวงามตัวนี้ 30,000 กว่าคือกัน เอามา 28 29 หนึ่ง <laughs> เอาเบิ่งเวียดกันนะ เบิ่งเวียดกันนะพี่น้อง อย่าถอยป๋า อย่าถอย สู้ สู้ <laughs> เบิ่งไซยักษ์อีกตัวหนึ่งครับ ช้างน้อยอีกตัวหนึ่งของสนามโคกเจริญมื้อนี้พี่น้อง โอ้ พี่น้อง คอ พ่อพันธุ์ไซยักษ์ครับ เดี๋ยวหาทางเข้าหาแสงดีๆ พี่น้องเบิ่งกันนะ เล็บใหญ่แข้งขาใหญ่ สูงเท่าไหร่
ประมาณ157 58
157 58ลูกหยังตัวนี้
ลูกเป็นหนึ่งครับ
ลูกเจ้าเป็นหนึ่ง ครับ อายุได้จักปีครับ
4 ปี
4 ปี
ครับ
กำลังคึกเลยพี่น้อง4 ปีสำหรับควาย เพิ่งไทยกันนะพี่น้อง
ลูกติงหนึ่ง
มันขึ้นได้บ่ล่ะมันคือใหญ่แทน
หาสมควรใหญ่แล้วครับ
ฮะ
หาสมควรใหญ่ตัวใหญ่ออก
ขึ้นโค้มขึ้นหยังได้อยู่แม่นบ่
ครับได้
ครับ เพราะว่ามันใหญ่นะพี่น้องใหญ่อ้วนเลยพี่น้องใหญ่ยักษ์ครับ หางปานหางงัวครับสุดยอดครับหางไข่เสมอพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
90,000ครับ
90,000
ครับ
คือบ่เปิดฮอดแสนโลด
บ่ครับมันสิแพงแพง
<laughs> พี่น้องจะบ่กล้าต่อ
แม่นครับมาหลักเงินนี่ละ
<laughs> ครับเอาหลักหมื่น โอ้ใหญ่ครับพอนี่ก็ได้พี่น้อง มีตัวเดียวแคนๆเลย90,000เอาเบอร์โทรครับ
ครับ098ครับ
098
321
321
8594
8594
ครับ
ห้อย
ที่ครับ
เอาทางสว่างแดนดินเนาะ
ครับ
ครับผม ฝากพี่น้องครับผู้ใดมักใหญ่ๆยักษ์ๆครับหาพอพันธุ์อยู่มาคุยกับน้องมันครับพี่น้อง
ควายงาม
โอ้ครับผม
มามามา
บ่พลาดอีกแล้ว
สาวน้อยครับสาวน้อย
จัด ควายงามมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาวเสียเบิ้มพันล้าน อายุจักปีครับตัวนี้
เดือน10 เดือน
ยังไม่ถึงปี
ครับ
10 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
129
129
สันปะคอข้อประเข็ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาเลยดิ
ครับ
นี่เขาเอิ้นสันปะคอข้อประเข็ง
ครับ
สีดอกเหล้าอุ่นๆเลย ไทยงามงามเลยอัน
เล็บ
เล็บก็สวย
เอิกเล็บสวย
เบิ่งไทยเด้อ
คนค่ายกันนะพี่น้อง สายพัฒนาครับ
สายพัฒนางามแท้ครับ
ครับนี่ นางน้อยเพิ่ง10 เดือนครับพี่น้องยังบ่ทันพอปีครับ
หน่อยนึง10 เดือนหน่อยๆ129แล้วครับ
สูงเกือบ130แล้ว ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้35,000 บาท
35,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับส่งฟรีครับส่งฟรี
ครับผม ส่งฟรี
ครับผม
ปกติเขาส่งทั่วประเทศบ่หรือจังใด
ส่งทั่วประเทศได้
ถ้าคุยกันได้คือไปได้
แต่ว่าขั้นไปสายไกลไรแน่ก็ขั้นเกิน300 โลเนี่ยก็คุยกันไหม
คุยกันบวกค่าน้ำมัน
300 โลผมส่งฟรีเลย
ครับ ราคานี่
ครับผม
ครับผม มีอีกบ่หรือเบิดแล้ว
นี่ลูกเพชรลำโขง
ลูกเจ้าเพชรลำโขงครับพ่อพันธุ์ดังอีกตัวหนึ่ง ผู้น้อย อนาคตพ่อพันธุ์
เดี๋ยวแป๊บนึงตัดก่อน
ก็จะประมาณร้อย
11 เดือน
11 เดือนครับ คิดว่า130บวกพี่น้อง ลูกเพชรลำโขง บ่ค่อยเห็น ผลงานเพิ่นบันไดครับ ลูกเพชรลำโขง ตัวนั้นมีบ่เอกสารมีบ่ตัวนั้น
มี
มีเนาะ
134
134
35 บวกลบ
อ่ะ 135 บวกลบครับ
นั่นครับ เป็นลำโขง
อายุเท่าไหร่ก็ให้ตัวนี้
11 เดือน
11 เดือน เปิดเท่าไหร่ครับพ่อพันธุ์
เปิดไว้ 29,000 บาท
29,000 อนาคตพ่อพันธุ์ครับผม
อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
เบิร์ดแล้วบ่
หมดแล้วมีสองตัวนี่ละงาม
เบอร์โทรครับผม
081
081
896
896
6893
6893
ปอกเป็นกล้วยงามอำเภอบ้านดุงครับผม
ผมอ่ะขอบคุณครับ ฝากควายงามฝากควายงามครับ คือเก่าพี่น้องของพอเบนครับ จัดมาบ่พลาดครับ ครับ จัดมาบ่พลาดครับ เบิ่งควายงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เป็นแม่นางบ่หรือใดตัวนี้
แม่นางพันน้ำนม
สูงเท่าไหร่ล่ะป้าได้วัดเพิ่นอยู่บ่
150 บวก
150 บวก ครับ ทับสมไปครับนี่
สมแล้วมัน 7 เดือน
สมแล้วมัน 7 เดือน อันสมหยังมาป้า
สมบักเพชร เพชรยังก็เพชร
เพชรพันล้านบ่หรือเพชรหยัง
เพชรเรื่องของ
เพชรเลี้ย
โอ้ย เจ้าเสียวเท่าไรยืนสีบ่ถึงนี่ เจ้าบ่ได้พยองเสียจากว่าเจ้าขึ้นเสื้อมันบ่ได้
แล้วสั่งกันบ่ง้อยต่อ สมหยังเกาะ
สมบักเพชรริมโขง
เพชรลำโขง
เพชรลำโขง
ครับ
เท่าไหร่ เจ้า 60,000 เด้อ 60,000 60,000 มันขายบ่ได้ 120,000 แต่ว่าคันนี้ผู้มักผู้อยากได้นำกันลดลงให้อยู่ดอก
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 120,000
120,000 ประกันมานบ่
ประกันมาน
ประกันมาน 7 เดือน
มาน 7 เดือน
ครับ ลูกแรกท้องแรก
ลูกช้าง
120,000 ครับ ตัวนี้เป็นลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดร
ครับ สูงใหญ่ครับ 120,000 เอา
150 บวก
ครับ ผู้ใดมักควายเงินแสนมาจัดไป คุยกันเบิ่ง ต่อได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ต่อได้หลายเติบอยู่
ต่อรถได้
ครับ
มีผู้มักขายรถลงให้
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
082
082
591
591
2683
2683
คอกเดียวกับบักกันพ่อพันธุ์แท้
พ่อพันธุ์นั่นบ่
คอกเดียวกัน
ป๋าหยังคือ
ป๋าสว่าง
ป๋าสว่างเนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องครับ ผู้ใดหาควายงามอยู่พี่น้อง บ่พลาดครับ แม่นี่ก็ได้ ป๊าด ผมเหลียวมาแต่ไกลๆ ผมว่ามันควายผู้ครับตัวนี้ ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ หมานกำบะง่างหนึ่ง
ครับ ปะยังเลยพี่เอ้ย บาดนี้
ครับ เอา กะบรรยากาศมื้อนี้กะถือว่าใช้ได้ครับ บรรยากาศการซื้อขายถือว่าคึกคักครับ ซื้อขายบ่อืดพี่น้อง บรรยากาศการซื้อขายดีครับ ซื้อขายหลาย ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ทั้งสนามโคกเจริญครับ วันเสาร์กับวันอังคารครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้กะฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ